พุทธวจนะคำสอนจากพุทธโอภิกษุทั้งหลายส่วนชนเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามไม่ติดใจไม่สยบอยู่ไม่เมาหมอกอยู่ในการมาคุณทั้งห้าเหล่านี้แล้วมองเห็นส่วนที่เป็นโทษอยู่เป็นผู้รู้แจ้งแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์ บริโภคกามคุณทั้งห้านั้นอยู่ชนเหล่านั้นอันคนทั้งหลายคุณเข้าใจได้อย่างนี้ว่าเป็นผู้ไม่ถึงความพิน้าด้วยยับไปตามความผสมของมารผู้มีบาปแต่อย่างใดดังนี้พิกสูตทั้งหลายเปรียบเหมือนเนื้อปลาตัวที่ไม่ติดบ่วงแม้นอนจมอยู่บนกองห่วงมันก็เป็นสัตว์ที่ใครๆคุณเข้าใจได้ว่า เป็นสัตว์ที่ไม่ถึงความพินาศด้วยยับไปตามความประสงค์ของพานแต่อย่างใดเมื่อพานมาถึงเข้ามันจะหลีกหนีไปได้ตามที่ต้องการดังนี้ฉันใดก็ฉันนั้น